น้อง เช็คบิลเลยนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง นานทีปีหนจะมีเพื่อนแวะมาหาให้เกียรติกันบ้างดิเดี๋ยวถ้าฉันไปเที่ยวภูเก็ตฉันก็จะไปกินฟรีร้านแกเหมือนกันนั่นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้านเนี้ยเป็นร้านของเพื่อนพี่เองเดี๋ยวพี่ไปจ่ายตังค์เองเผลอๆนะอาจจะได้กินฟรีหรืออาจจะได้ส่วนลดอะไรนิดหน่อยอะ
แล้วถ้าเขาถามถึงฉันนะบอกว่าฉันไม่อยู่เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
เดี๋ยวเขาไปจ่ายค่าอาหารก่อนนะ
เดี๋ยว เธอจะรีบไปไหน นั่งก่อนสิ
เดี๋ยวเขาจะไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็จะไปแวะจ่ายตังค์ให้เธอเลยไง
ไม่ต้องเดี๋ยวมื้อเนี้ยเขาเลี้ยงเธอเอง
ไม่ต้อง ค่าอาหารแค่1,000 กว่าบาท แต่เขาจ่ายเอง
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้อง ร้านเนี้ยเขารู้จักกับเจ้าของร้านเดี๋ยวมื้อเนี้ย เขาเป็นคนเลี้ยงเธอเอง รอแป๊บ ฮัลโหลเมย์
ว่าไงเพื่อนตี หายหน้าหายตาไปเลยนะแก
ไม่ได้หายไปไหน พอดีวันเนี้ย ฉันพาผู้มากินข้าวที่ร้านแกอะ แกอยู่ร้านปะ
อยู่สิ เอ้าแกจะมาทำไมไม่บอกกันก่อนล่ะ เออเดี๋ยวฉันออกไปหาละกัน
โอเค ร้านเนี้ยเป็นร้านเพื่อนเก่าเขาสมัยเรียน เดี๋ยววันเนี้ยเขาจ่ายเอง จะได้อุดหนุนเพื่อนสักหน่อย น้องครับ เช็คบิลครับ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวบินต้นเนี้ยลงชื่อฉันไว้เลยนะ
โอเคค่ะ
ไม่ได้เมย์จะมาลงบิลอะไรกันของซื้อของขาย น้อง เช็คบิลเลยนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง นานทีปีหนจะมีเพื่อนแวะมาหาให้เกียรติกันบ้างดิเดี๋ยวถ้าฉันไปเที่ยวภูเก็ตฉันก็จะไปกินฟรีร้านแกเหมือนกันนั่นแหละ
พูดแล้วนะ โอเคโอเคถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะ พอดีว่าฉันมีธุระต่อที่แม่ริมอ่ะ เย็นนี้เสร็จงานเดี๋ยวฉันโทรหานะ
ได้เลยต้องจัดแล้วแหละ นานๆทีเพื่อนจะมาเที่ยวหาถึงเชียงใหม่
จัดไปจ้า ไว้เจอกันนะ
โอเค ไอ้ตีเอ้ย มาเชียงใหม่แค่เนี้ยต้องเอาผู้มาอวดกันด้วยเหรอ ลำใหญ่ ฮัลโหลแก ฉันมาถึงร้านแกแล้วนะ โอเคโอเค ไปะเราไปหาอะไรเย็นๆดื่มกันดีกว่า
พี่เมย์กินอิ่มหรือยังคะ ถ้ากินอิ่มแล้วเดี๋ยวฉันไปเช็คบิลก่อนนะ ฉันอยากไปเดินเล่นถ่ายรูปสวยๆริมหาดละ ใช่ ออนเตรียมมา6-7 ชุดเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้านเนี้ยเป็นร้านของเพื่อนพี่เอง เดี๋ยวพี่ไปจ่ายตังค์เองเผลอๆนะอาจจะได้กินฟรีหรืออาจจะได้ส่วนลดอะไรนิดหน่อยอ่ะ
เจ้าของร้านอาหารร้านนี้เป็นเพื่อนของพี่เมย์เหรอคะ
ใช่เป็นเพื่อนพี่เอง เนี่ยนะเพื่อนพี่คนเนี้ยมันรู้จักผู้ชายดีๆรวยๆเยอะเลยเดี๋ยวพี่ให้มันแนะนำให้พวกเธอเอาไหมล่ะ
เป็นเพื่อนพี่เมย์จริงๆเหรอคะ
ก็จริงนะสิเนี่ยเดี๋ยวถ้ามันมานะพี่จะแนะนำให้พวกเธอรู้จัก เดี๋ยวพี่ไปจ่ายตังค์ก่อนนะ ค่ะ เช็คบิลโต๊ะ8ค่ะ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ ทั้งหมด 1,150 บาทค่ะ
เออ ฉันเป็นเพื่อนคุณตีอะค่ะ
อ๋อ เพื่อนคุณตีนะคะ ลดไป 150 บาท ทั้งหมดก็จะเหลือ 1,000 บาทถ้วนค่ะ
โอเคค่ะ
เชิญสแกนด้านนี้
สแกนจ่ายเรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ค่ะ
ปะ เก็บของไปถ่ายรูปดีกว่า
พี่เมย์จ่ายเงินเสร็จหรือยังเนี่ย
ปะ
จ่ายเงินเสร็จแล้วใช่ไหมพี่
เรียบร้อยจ้ะ
นี่ค่ะกระเป๋าพี่เมย์
ทั้งหมด 1,150 บาท ลดได้ 150 บาทใช่ไหมพี่
เอ้า เราอันรู้ได้ยังไงอะว่าลดไป150
ก็เพื่อนพี่เมย์เป็นคนพูดเองนี่
เดี๋ยวฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ไปด้วยสิ
เดี๋ยวมานะพี่เมย์ฝากดูกระเป๋าด้วย
หยก โต๊ะแปดกินไปเท่าไหร่อ่ะ
พูดนะคะ ทั้งหมด 1,150 บาทค่ะ
โอเค แล้วถ้าโต๊ะแปดมาเช็คบิลนะ คุณลดให้เขาไปเลยนะ150 บาทถ้าเขาบอกว่าเป็นเพื่อนฉัน แต่ถ้าเขาไม่พูดอะไรคุณเก็บยอดเต็มไปเลยนะ
ได้ค่ะ
อ๋อแล้วถ้าเขาถามถึงฉันนะบอกว่าฉันไม่อยู่เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
ปะไปถ่ายรูปกันดีกว่าแดดกำลังดีเลย
มาภูเก็ตรอบนี้ ออนจองดำน้ำดูปะการังที่เกาะราชาไว้ด้วยนะ
ฉันไม่อยากดูหรอกปะการัง ฉันอยากดูฝรั่งมากกว่าอ๋อไม่ดีกว่า ฉันอยากดูคนจีน สูงๆขาวๆ ตาตี
นี่จะ4 โมงแล้วเราไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่า
ๆฉันจำได้ว่าเพื่อนพี่เมย์เปิดร้านอาหารอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอคะ เราลองไปกันดูไหม ฉันว่าเค้กร้านนั้นก็อร่อยอยู่นะ
อ้าว เมย์มาเที่ยวภูเก็ตเหรอ ทำไมไม่เห็นบอกกันเลยอะ โทรหาซะหน่อยดีกว่า
พูดถึงก็โทรมาพอดีเลย
ฮัลโหลเมย์ ฉันเห็นเธอลงรูปใน Facebook อ่ะ มาเที่ยวภูเก็ตเหรอ ถ้าแกว่าง แกมาเที่ยวที่ร้าน
เออพอดีฉันมีธุระต้องไปทำต่ออะ
เมย์ เมย์ อะไรวะเนี่ย
พี่เมย์ เพื่อนพี่อุตส่าห์ชวนพี่ ทำไมพี่ไปบอกว่าไม่ว่างล่ะคะ
คำว่าเพื่อนอะนะบางทีเราก็ต้องเลือกคบบ้าง ถ้าเราใส่ใจและให้ความสำคัญกับเพื่อนทุกคน อาจเป็นเราเองเนี่ยแหละ ที่รู้สึกว่าเพื่อนทุกคนดีกับเรา แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราเองเนี่ยแหละที่รู้สึกว่าเป็นเพื่อนเขาอยู่ฝ่ายเดียว แต่กลับกันเพื่อนคนนั้นเขาไม่ได้คิดว่าเราเป็นเพื่อนกับเขาด้วยซ้ำ
นี่ฮาว
โอ๊ย โอ้ handsome Hi baby.
พี่เมย์โทรศัพท์